เลนส์2ชั้น หรือว่าเลนส์แก้ไขปัญหาสายตายาวตามอายุ ที่ยังมีอยู่ตอนนี้นะฮะเลนส์2ชั้นก็คือเลนส์ที่สามารถ
มองไกลได้แล้วก็อ่านหนังสือได้เห็นรอยต่อจะดูมีอายุนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างเทคโนโลยีเดิมเทคโนโลยีเก่าแล้วนะครับ ปัจจุบันก็จะมีเลนส์ progressive นะครับ แต่วันนี้เรามาพูดเรื่องของเลนส์2ชั้นกันนะครับ เลนส์2ชั้นนะครับความสะดวกของมันก็คือสามารถจะมองไกลได้เวลามองข้างบนและเหลือบลงข้างล่าง แล้วก็สามารถอ่านหนังสือได้นะครับข้อเสียคือ PC นะครับระยะคอม PC เนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับงั้นคนที่อยู่หน้าจอคอมนะครับ PC ตั้งโต๊ะเกิน 2-3 ชั่วโมงต่อวันก็ไม่ควรที่จะไม่แนะนำในการใช้เลนส์ สองชั้นนะฮะซึ่งเลนส์2ชั้นส่วนมากก็ พ่อเรานะครับก็จะใช้กันนะครับข้อดีอย่างหนึ่งก็คือในเลนส์2ชั้นนะครับ ประหยัดครับราคาค่อนข้างที่จะถูกนะครับในเลนส์2ชั้นก็สามารถที่จะทำทั้ง สองชั้น multi-coat อย่างเดียวก็ได้ หรือจะเป็น 2 ชั้นกรองแสงสีฟ้าหน้าจอก็ได้ หรือจะเป็น สองชั้น กรองแสงสีฟ้าหน้าจอแล้วก็auto เป็นสีออกแดดเป็นสีก็ได้นะครับ ซึ่งโครงสร้างของเลนส์2ชั้นในปัจจุบันนี้นะผมขอยกตัวอย่างแค่2แบบนะครับที่ยังมีอยู่นะฮะหนึ่งคือเป็นแบบ ขีดหรือว่า flat top ตรงนี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปเนาะจะเป็นเหมือนขีดตรงแล้วก็ถ้วยข้างล่างนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเป็น flat top FT นะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับอันที่ 2 ก็จะเป็นในเรื่องของ KT นะครับ หรือว่า clip top curve top ก็ได้ ก็คือจะเป็นแนวเป็นถ้วยกลมอยู่ข้างล่าง ซึ่งรุ่นหลังตรงนี้ KT อันนี้ก็จะได้รับความนิยมมากกว่า ภาพวุบวาบก็จะน้อยกว่านะครับ ปรับตัวครั้งที่ การปรับตัวก็ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะครับผม สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามมาก็คือจะเห็นเป็นจะมีภาพ image jump หรือว่าภาพกระโดดได้ก็คือเวลาเรามองไกลอีกหนึ่งครั้งสายตา เราก็เปลี่ยนกระทันหัน เวลาเราจะอ่านหนังสือภาพก็จะมีการกระโดดเกิดขึ้นหรือว่า image jump อันนี้ก็เราก็ต้องปรับตัวกันนะครับผมนะงั้นถ้าใคร สนใจนะครับ เลนส์2ชั้น ทั้งแบบ FT หรือแบบ KT นะครับ สามารถที่จะ เรียนเชิญเข้ามาตรวจสายตาแล้วก็ปรึกษาแล้วก็ออกแบบ โครงสร้างได้ว่าจะใช้เป็นแบบไหนนะครับเรียนเชิญได้ที่Dr.ซุลการแว่นทุกสาขาครับ